เคส NZXT H สาม FLOW สองพันยี่สิบห้า เคสมินิมอลไซส์มินิรุ่นนี้นะคะทำราคาออกมาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวเคสรุ่นใหม่ล่าสุดจาก NZXT ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ น้องเขามีชื่อว่า H สาม FLOW สองพันยี่สิบห้า เป็นเคสรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่มีการดีไซน์ออกแบบแบบมินิมอลมากๆนะคะ ไซส์เนี่ยสามารถตั้งที่โต๊ะทำงานได้แบบสบายๆเลยค่ะสำหรับเคส NZXT รุ่นนี้นะคะ ในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบเนี่ยรุ่นนี้เขาดีไซน์ออกมาได้พิเศษมากๆค่ะ ในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าบริเวณด้านบนแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาเป็นตะแกรงที่มีความเล็กแบบพิเศษค่ะ ช่วยป้องกันฝุ่นด้วยนะคะ และที่สำคัญบริเวณตรงนี้เขามีการดีไซน์ออกแบบเป็นตะแกรงด้วยค่ะ ช่วยระบายอากาศในส่วนของเจ้าตัว power supply นะคะแล้วก็ดีไซน์ตะแกรงตรงนี้นะคะ จะไม่ได้เป็นแบบเหลี่ยมนะทุกคนจะเป็นแบบมนๆค่ะ บอกเลยว่าน่ารักมินิมอลสุดๆค่ะ ในด้านของการรองรับนะคะ เคสรุ่นนี้เนี่ยเมนบอร์ดเขาจะรองรับเป็นไซส์ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ นะคะแล้วก็ชุดน้ำเนี่ยด้านหน้ารองรับการติดตั้งชุดน้ำนะคะ ได้อยู่ที่ขนาด สองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรค่ะ ด้านบนนะคะจะติดตั้งชุดน้ำได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรค่ะ และสำหรับพัดลมนะคะ เคสรุ่นนี้จะติดตั้งพัดลมมาให้อยู่บริเวณด้านหลังค่ะ หนึ่งตัวเท่านั้น แต่ไซส์มินิแบบนี้บอกเลยว่าติดตั้งพัดลมได้ถึง เจ็ด ตัวเลยค่ะ ในด้านของการรองรับการ์ดจอกันบ้างนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่ติดตั้งอะไรเลย ไม่มีพัดลมด้านหน้าเนี่ย เคสรุ่นนี้นะคะรองรับความยาวของการ์ดจอได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรค่ะ แต่หากว่าติดตั้งพัดลมเข้ามาเนี่ยการ์ดจอจะลดเหลือประมาณ สามร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรค่ะ แต่ถ้าหากเราเนี่ยติดตั้งทั้งพัดลมแล้วก็ชุดน้ำนะคะ การ์ดจอก็จะเหลือประมาณ สามร้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตรประมาณนี้ค่ะสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ เคสรุ่นนี้จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อที่อยู่ด้านบนค่ะ ที่มีมาให้เลยนะคะ ก็เป็นปุ่ม power เปิดปิดค่ะ แล้วก็ ยู เอส บี สาม หนึ่งช่อง แล้วก็ ยู เอส บี Type C หนึ่งช่องค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ประกอบเจ้าตัวเคส NZXT H สาม FLOW สองพันยี่สิบห้า มาให้เพื่อนๆเนี่ยดูเรียบร้อยแล้วนะคะ คอนเซปต์ในการประกอบเนี่ยต้องบอกก่อนว่าฟ้ามาในแบบขาว clean clean มินิมอลนะคะ ในเรื่องของตัวพัดลมนะคะ ที่ใส่เข้ามาแล้วก็เจ้าตัวการ์ดจอเนี่ยที่มีการดีไซน์ออกแบบพอใส่กับเคสเนี่ยมันน่ารักกระปุกกระปิกลงตัวพอดีเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าฟ้าจัดอะไรมาให้ดูบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ซี พี ยู นะคะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ค่ะ เมนบอร์ดนะคะเป็น ASUS บี หกห้าศูนย์ เอ็ม A Wi-Fi ค่ะ และสำหรับ แรม นะคะเป็น Patriot Viper Venom แปด กิก จำนวน สี่ ตัวค่ะ เอส เอส ดี นะคะเป็น HiSemi Future ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกค่ะ สำหรับการ์ดจอนะคะเป็นการ์ดจอ Sapphire Pure เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที Gaming โอ ซี สิบหก กิก Duo รุ่นนี้ค่ะ ก็เป็น สอง พัดลมแบบขนาดกำลังดีเลยนะคะ Power Supply นะคะฟ้าเลือกใช้เป็นของ Silverstone นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ค่ะ CPU Air Cooler NZXT T หนึ่งสองศูนย์ ไว้สีขาวรุ่นนี้ค่ะ พัดลมนะคะ ฟ้าติดเพิ่มด้านหน้าอีกหนึ่งตัวเป็นขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะคะ เป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคอมพิวเตอร์รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็อยู่ที่เคสค่ะ ฟ้าเลือกใช้เป็นเคส NZXT H3FLOW นะคะ สองพันยี่สิบห้า เป็นรุ่นสีขาวค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเคส NZXT H3FLOW สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ จริงๆ น้องเขามีทั้งสองสีนะคะ สีขาวค่ะ แล้วก็สีดำค่ะ ราคาเปิดตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจนะคะสามารถหาซื้อได้แล้วค่ะ ที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศนะคะ และซื้อสินค้าไอทีเนี่ยอย่าลืมนะคะ สังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยค่ะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยค่ะ กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก Ascenti Thailand ค่ะ เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย